โอ้ให้คือคืองานนำเนาะลูกเนาะ เออให้อื้อนางกิจดาภาวิชาราชอืมขอบขอบครัวจะเริ่มจะเริ่มทำมากค่ะขึ้นแล้วลูกเด้อขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมากิจการงานเจริญก้าวหน้า เออข้าจะเคยอือต้นผาป้างอืมสมทบทุนกับชาติชาติทุกชาติก็ได้คนละ สิบเก้าสิบเก้าอืมเด้อคือไปมันสิบเก้าคือกันเด้อเด้อ ให้คือกันนั่นละยืมอืม
ครับปู่
บ่ได้ฮักพิงหรอกยืม
ครับ
เพราะมันถูกเงี้ยน้อย
<chuckles>
เนาะ เอฟคือผ่านมาทางช่องบอกคือสิบเก้านางสีชัยพรหมบุตรสิบเก้านั่นยังมือเรื่อยๆยังบอก
ครับปู่
ไปมันก็ยังมือเลยสิบเก้ายังบอกหาเรื่องเก่ากับเขาเขียนเพราะมันพอจากปากไปเรื่อยก็เริ่มมือหรือนะอืม
ครับ <laughs>
เออนั่งกันดื้อนั่งคือยา เออร้ายผู้ร้ายคนอืมอันนี้ตรงคือยังมามุนอัดหนัก
แม่ครูเขียนบ่ปู่
ทุกคนจะรัดเชิงอืมปืมวัฒนไพ่ขานดอกไม้กุหลาบแดงเออเอาให้จะเลื่อนจะเลื่อนได้ลูกเด้อพร้อมครับ นางชิติการถือโอนพิมพ์เออแค่ทุ่มขางบุญน้ำอือพอว่าสั่นเพชรโปรดข้างมากเนาะลูกเนาะอ่าให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะเจริญเจริญ อันนี้กัน นางพัชรีช้าช้ารีเครือหรืออืมอืมรวมพระทุ่มขางบุญพร้อมกับพวงมาได้เก่าพวงนะลูกเนาะอ่าให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้หึงหึงแล้วก็รวย
หาศูนย์ นี่บ่
อันนี้ค่ะนายเอกชัยพวงหูงานนางวิไลวันกองก่อยกองเกาะกองก่อย ชายคุ้มข้างบุญข้างมหาเจดีย์กับองค์ปู่ตาและแม่ครูด้วยอืมอาให้โชคให้ราบให้โชคให้มัน ให้รู้สึกวิแห้งสุขภาพแข็งแรง วันนี้หมอตรวจอุณหภูมิอีนางกองก่อยปลอดภัยไร้กังวลด้วย คุณแจ็คบอกความดัน ชิปเก็ต
จ้าปู่
ชิปเก็ตแปลว่าปลอดภัยเดี๋ยวดูเด้อชิปเก็ตปลอดภัยไปแค่เอง
สาธุ
ครับปู่
ติ้งหนองติ้งหนองแล้วตรวจเขามาเคยอืมมันคือเป็นพ่อรอแล้วก็เป็นแพ้เว้ย ความดันมันเหมือนเรื่องเพราะมันคงที่ได้เรื่อง
ครับ
เครื่องขึ้นเครื่องร่องเหมือนเรื่อง ขึ้นแล้วก็ร่องเหมือนบอกเคย มันคือไปชั้นนั้น เรื่องไปคือชั้นนี่บ่เรื่อง
ใช่ครับ
บอกแค่เอก
ครับปู่
ความดันขณะนี้พ่อว่าและก็แพ่แว่อยู่ทั้งสิบเจ็ดอยู่ทั้งสิบเก้าอยู่ทั้งสิบเจ็ดอยู่ทั้งสิบเก้ารู้จริงไหมเอ็ม
ครับปู่
ไม่คงชื่อเนาะอืมอ่าไม่เป็นไรจัดไปจัดเร็วแล้วก็จัดด่วนมีแค่นี้แหละเนาะอ่าหมดยังหมดยัง
เบิดแล้วครับปู่
เหมือนจะบอกอู้ว่าถือเบาอีกจังหน่อยเหมือนกันกำลังมันเที่ยวเลย
<chuckles>
น้องเอ็มน้องหมดเร็ว
ครับปู่
เริ่ม
ครับ
ผู้ใดอยากให้รางวัลมาคู่เพื่อนสิได้โชคไงเด้อ
ครับปู่
มือแรง
ครับ
มีคนได้โชคแล้วหรืออืม
ครับ
พ่อกับแจกไปหน่อยนึงแบบ
ครับ
อืมเอารอบบ่ายพ่อแจกอีกก็ได้
เห็นแต่หอง หอยสังข์แล่นอ้อมหออยู่ปู่
อืมเนาะเออบอกคอยทั้งหลังเหมือนมันได้หลายมือดูบ่
ครับ
มันจมดูพอได้หายมันเยี่ยมได้จมแล้วขั้นจมพอว่าหาย
<laughs> บ่จมดอกครับ
ให้ยืมไปแจกไปขาวขาวหางเครื่องมันบ่ได้ก็ให้เขาผู้ละสิบเจ็ดบาทเด้อมือแรกนั่นเด้อ
ครับปู่ครับครับ
อืมแล้วให้ก็ไม่คู่ได้ให้หางเครื่องนั่นเลยที่โกนเขาเรียกเขาช่วยที่ท่าแป้งเขาช่วยที่เฮ็ดตู่เขาขาวได้เยี่ยม
ครับปู่ ครับปู่
แต่เขาเอาอีหยังปอกเนาะเยี่ยมขาวชมพูไหม
ขาวจนพูนแล้วติปู่
อืมไปเบิ่งข้างไหนเยี่ยมขาวชมพูนี่
โกโก้แป้ง
ว่าน้ำได้เหนื่อย
<laughs>
แค่ข้างเลยเยี่ยมน้ำได้เหนื่อยใครก็มาเขี่ยวหมากเหนื่อยเนาะเยี่ยมเนาะ
ครับปู่
เขาขาวขาวเยี่ยมไปเบิ่งเรื่องมือแรง
ครับปู่
มาลงเงินกับพอขั้นหางเครื่องขาวบ่ขาวมือแรงเด้อ
ครับ
แต่ว่าหางเครื่องพอไม่ได้เลย
หางเครื่องนี่แกกอยู่ข้างล่างให้แกกข้างบนปู่
พวกแกก็อยู่ข้างล่างตรงนี้เป็นบ้าจริงว่าแกเขาทั้งเวทีจังไง
<laughs>
แต่ของอยู่ข้างล่างค่ะตัวผู้นั่นนะโอ้
ครับปู่
ยยังว่ารู้เรื่องเนาะอยู่ข้างล่างค่ะตัว
ครับ
เข้าใจโอเคตามปก
เข้าใจครับปู่
แต่ว่าหางเครื่องเขาผู้งามมาเริ่ม
ครับ
หางเครื่องพอคู่เป็นจังคือเพิ่งผู้เหล่ผู้ดำผู้ขามือโขนผู้ขามือเริ่มโอ้พอไม่ถึงว่าคือนั่งกาจ้าแล้วขาโคตรโคงงงอเป็นมัดมัดกับมือมือเริ่มโชว์บ่ได้คือเขามาเริ่ม
ครับ <chuckles>
นั่งกาเงากับขนขนงามอืมอืมอีบักหัวงอกับขาเปรี้ยวน้องยังบ่มึงมองกินเริ่ม
ครับปู่
ใครจะจะร่ำบ่ายคู่ละทุ่มเนี่ย
<chuckles>
โชว์ว่าไหนโชว์ว่าไหนหางเคียงพอไม่ได้ขายเค้กไหมเยี่ยม
ครับปู่
โชว์ชวนถีบว่าไหนเยี่ยม
ครับ
เขาจะหามันเป็นค่ะแต่ว่าหางเคียงมือแรงเยี่ยม เยี่ยมหน้าอกเป็นหน้าอกเอวเป็นเอวเลยนะเยี่ยม
ครับ ครับ
อู้เยี่ยม แต่บนเยี่ยมมือแรงเยี่ยม ระวังหกนะเยี่ยมระวังหกนะหางเครื่องระวังหกนะเยี่ยม
ครับปู่
อย่าไปก้มไกลเขาระวังเขาหกใครนะเยี่ยม
ครับปู่
หกนะเยี่ยมหก หกนะเยี่ยมมือแรง
มื้อแลงหกติปู่
เออเพื่อกันนี่แหละเนาะ
ครับ
เออพอหอมปากหอมคอขอให้ลูกร้านทุกคน ได้ร่วมเพชรร่วมค่ะให้จะเริ่มจะเริ่มนะลูกเด้อทำมาค่ะเออนางเงินไหลนองทองไหลมาจะเริ่มทุกคนลูก
สาธุสาธุปู่
ได้
ครับ สวัสดีครับอ่ะแอดยิมครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสายบุญทุกๆท่านนะครับเด้อ ครับอ่าช่วง ครับช่วง วันที่สิบเอ็ดครับวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับมื้อนี้ถือว่าเป็นบุญวัดป่าบ้านเมิดหรือว่าวัดปูเททองนะครับเนาะอ่าปูตากับปูลี่ ครับปรึกษากัน ว่าแม่คู่ครับขอคาหมอลำว่าซั่นว่า ครับขอคาหมอลำจักแสนหาอ่าพี่น้อง ครับปูตาเลยบอกว่าเอ้า โอปูลี่ก็เลยบอกว่าเอ้า ล่ำอยู่บ้าน ล่ำอยู่บ้านปูลี่ว่าซั่นว่าอยู่ วัดปูลี่กะบ้านเลขที่ปูลี่เนี่ย เก้าเจ็ดศูนย์ว่าซั่นครับพี่น้องเฮาก็ฟังดีๆสำหรับปูตาอ่าปูตาบอกว่าของปูตาห้าเจ็ดศูนย์ของปูลี่เก้าเจ็ดศูนย์ เอาไปเอามาเถียงกันหลายครับปูชีพขาวครับก็เลยเป็นคนตัดสินใจให้เอาก็คือบ่บอกเขาดีๆว่าซั่นสิบเจ็ดว่าซั่นปูชีพขาวบอกสิบเจ็ดนั่นเด้ว่าซั่นว่าปูบัดนี้อ่ะครับ เอฟ ซี พิจารณาดีนะครับเนาะครับปูลี่บอกเก้าเจ็ดศูนย์ แต่ว่าปูตาบอกห้าเจ็ดศูนย์ครับแต่ว่าปูชีพขาวให้สิบเจ็ดครับเฮากับพิจารณาดีๆนะครับทุกคำบอกคำจาของปูมีรางวัลครับ แล้วก็ปูให้คุณปูตาให้คุณกุลวราเนาะครับคุณกุลวราเจ็ดสิบนะครับเด้ออ่าปูตาให้คุณกุลวราเจ็ดสิบครับแต่ว่า ครับ ปู่ตางวดวันที่สิบหก กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อย อ่าหกสิบเจ็ดครับงวดนี้ปู่ตา ฟันธงให้กับเจ็ดครับมีเจ็ดนะครับเด้อครับปู่ตาฟันธงให้งวดนี้มีเจ็ดครับ เอฟ ซี กับพิจารณาดีๆงวดนี้วิ่งเจ็ดก็ว่าได้ฟันธงว่าสันปู่ว่าอ่างวดที่แล้วปู่ตาฟันธงให้เก้า โอ้มีมีศูนย์เนาะครับเนาะครับศูนย์มาเทิงบนเทิงล่างครับงวดนี้ปู่ตาฟันธงให้ครับ เจ็ดมาว่าสันเจ็ดมาเด้อยิ้มเด้อว่าสันว่าเฮากับพิจารณาดีนะครับเนาะครับแต่ว่าปู่บอกว่าบ่มีศูนย์นะครับเด้อแต่ว่าปู่บอกว่าเจ็ดมาอ่าพี่น้องเฮากับพิจารณาดีๆกับทุกคำบอกคำจาของปู่มีรางวัล ครับก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่านด้วยครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาครับเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องครับบ่ว่าจะเป็นหนึ่งหนึ่ง อ่าเจ็ดเจ็ด ครับผมอ่าครับพิจารณาดีๆนะครับเนาะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี สายบุญรุ่นอ่าหลักๆนะครับถือว่าเป็นขาใหญ่ก็ว่าได้ครับเพิ่นทักทายมาทางแอดยิมครับแอดยิมก็เลยตั้งอ่าแต่งขันขึ้นให้ปราสาทสุดท้ายครับแอดยิมเป็นคนแต่งขึ้นให้เองครับเพราะว่าก็ขอโชคขอมานำอ่าปราสาทสุดท้ายปู่บอกว่าศาสตร์สุดท้ายคือเป็นยังได้เดี๋ยวนี้คันคือสลืมสลือแต่ว่าซั่นว่าปู่ว่าอ่าปู่เลยฝากไปแอดให้ฝากแอดยิมไปให้คุณป้าปราสาทสุดท้ายเนาะครับเนาะอ่าครับปู่ตาฝากแอดยิมไป ให้ ปราสาทสุดท้ายครับไปสร้างเจ็ดเจดีย์สิบเก้ายอดเด้อครับเด้อ ให้ไปสร้างเจดีย์สิบเก้ายอดครับเอาไว้สูงๆยิ้มว่าซั่นอ่าเอาไว้สูงๆครับเอาไว้สูงๆอ่าฝากไปให้คุณศาสตร์สุดท้าย สิบเก้าบาทครับพี่น้องฝากแอดยิมให้ปราสาทสุดท้ายไปสร้างเจดีย์สิบเก้ายอดเอาไว้สูงๆอ่าเอาไว้สูงๆบนๆแล้วครับสูงๆก็ได้เฮากับพิจารณาเอาครับหนึ่งเก้าเด้อครับเด้อฝากให้ปราสาทสุดท้ายอ่าครับ สิบเก้าบาทครับผม แล้วก็ปูตาครับบอกแอดยิมอ่า ครับผมบอกแอดยิมอย่าให้ติปตะนักร้องหลายยิ้มเอ้ยสันว่าให้ติปหางเครื่องน้ำแน่ครับปูตาบอกให้ยิ้มให้ติปหางเครื่องคนละสิบเจ็ดบาทครับผมปูตาบอกแอดยิมเอาติปให้หางเครื่องคนละสิบเจ็ดบาทเด้อครับเด้อครับแอดยิมก็เลยถามปูบอกว่าปูให้ติปให้ยิ้มนะให้ติปหางเครื่องอยู่ข้างบนหรือว่าอยู่ข้างล่างอ่าข้างบนเวทีหรือว่าอยู่ข้างล่างปูบอกว่าก็ให้อยู่ข้างล่างตัวยิ้มก็ให้อยู่ข้างล่างตัวประสันว่าอ่ะเฮากับพิจารณาดีนะครับเนาะอ่าหนึ่งเจ็ดอาจจะอยู่ล่างหนึ่งเก้าอาจจะอยู่บนครับเฮากับพิจารณาดีนะครับเนาะทุกคำเว้าคำจาของปูมีรางวัลครับก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญทุกทุกท่านด้วยครับเด้อครับที่กรุณานะครับเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทั้งช่องบ่ว่าแอดยิมจะลงคลิปได้ไปครับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายครับกกดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าอย่าลืมงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้า หกสิบเจ็ด ปู่ ฝากแอดยิ้มไปให้ปราสาทสุดท้ายนะครับอ่า สร้างยอดเจดีย์เอาไว้สูงๆให้คนเห็นได้เห็นทั่วโลกทั่วประเทศสันว่าสิบเจ็ดเอาสิบเก้าบาทอ่าสิบเก้าบาทให้เอาไปสูงๆได้ยิ้มเด้อสันว่าแล้วก็ปู่ตาฝากให้ยิ้ม อ่าให้หางเครื่องแต่ว่าให้ยิ้ม ให้แกกอยู่ข้างล่างครับสิบเจ็ดบาทครับเฮากับพิจารณาดีๆครับว่าจะเป็นหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดอ่าปู่บอกเฮงว่างวดนี้พอฟันธงเกียรติอ่าอาจจะเป็นเจ็ดเจ็ดมาครับเฮากับพิจารณาดีนะครับเนาะทุกคำบอกคำจาของปู่มีรางวัลครับสำหรับคลิปนี้แอดยิมจะขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ให้ เอฟ ซี สายบุญทุกทุกท่าน ครับโชคโชคมันมันลำลำรวยๆคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวความปู่ตานะครับโดยบรรดาในสายบุญของปู่ครับมีแต่โชคแต่หมานแต่ร่ำแต่รวยครับแอดยิมกราบขอสวัสดีครับ